เปิดเสียงเลยวะ คลิปอ่ะ <laughs>
<laughs> เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs>
โอ้หิว
พี่น้องครับ
หิว
มื้อนี้เมนูมื้อนี้ครับ สองเสี่ยวสายจ๊วด
คิดจะกินข้าวต้มนะเนี่ย
ปาดปานกินหาคนเว้ยอาหารก็เลย
แต่
เบิ่งเนี่ยครับ
มันดีเนี่ยมันมีแต่ผัก
เมนูวันนี้ครับ แซ่บๆนำกันครับ
โอ้พี่น้องก็เบิ่งสภาพ
ผ่อนคลายรีแลกซ์
ตัดหางไปวัดบ่
ฮะ ตัดหางยัง
ตัดหางไปวัดบ่คือได้มาน้องกัน
<laughs> โอ้ ธรรมดาก็ปล่อยกันเนี่ยละโอ้ย พี่น้องครับมาเด้อกินข้าวนำกันเบิ่งดู ปาดเมนูมื้อนี้ว่ากินผู้เดียว
กินจุหลายเลยอยากกินข้าวต้มครับ
ฮะ มันคือกันกับจูวะข้าวต้ม
บ่ครับ จริงๆแล้วจุไม่ได้กินได้เยอะเนี่ยผมกินไม่ได้หลายเนี่ยแต่ว่า คือมักนะ
ครับ
แต่ คนที่กินแซ่บกินนัวก็คือ ปิงปิง
<laughs> คิดฮอดลูกชายบ่
คิดออกอยู่ครับ
โอ้โคตรนะ ฟังเสียงแก้วเอาครับมัน เอ้า
น้ำแข็งขนาดปลา
มันคือตำบักหุ่งแท้
อันนี้คุณชายขาว
โอ้
ไอ้
กุยช่าย
คุณชายขาวคุณชายขาวไอ้หมูสับ
กุยช่าย หมูสับอันนี้
บุ้งแดง
บุ้งแดงอันนี้เด้
อันนี้คะน้าจริงๆแล้วมันต้องเป็นขนงแต่ขนงหมูกรอบแต่มันมีครับเลยได้คะน้าหมู
ขะแหนงหรือว่า ยอดแมวก็อร่อยเด้ผัดยอดแมว
ลืมถามเนาะยอดแมวกระแสบแต่ว่าบ่น้ำมีนะ
กินสองคนนี่เบิดนี่ก็แสดงว่าเขาก็ปิงๆ
อันนี้กระเฉด
<laughs> ปลาเค็ม
ปลาเค็มอันนี้
อันนี้
รังไข่ต้มยำรังไข่
โอ้ กับบรรยากาศเย็นๆตอนนี้ครับ
ว่าบรรยากาศ
มาเด้อพี่น้องกินนำกันบัด โอ้ยสองเสี่ยวสายจ๊วดปะทะกัน
ข้างโหวตข้างโหวตเลยนี่นะ
ฮะ ใคร
โหวตร้อยเอ็ดอ่ะ เบิ่งงามครับ
ใช่ละ
ไปหน่อยมึง้
โอ
งาม
ครับ
ชื่อร้านยังบุกเลยอ่ะ
เขายังนี่ เขายัง
ข้าวต้มครับ
โอ้ย <laughs> หูอยู่หรอข้าวต้มอ่ะเขายัง
โอ้ข้าวเที่ยง นี่คือข้าวเที่ยง
วางซั่นโอ้ยเสี่ยวก็ได้ข้าวต้มครับ <laughs> พี่น้องเบิ่งครับโอ้
อ๋อ งง สมองไปแล้วทั้งสองเบิ่งสภาพดิมื้ออื่นต้องมาตัดผมดิ จะได้ตัดผมตรงนี้
เดี๋ยวพาไป เอาทรงไหน
นะ
ทรงคนสร้างวะ <laughs> จัดไปว่าทรงคนสร้าง
<laughs> อืม แซ่บ
แซ่บๆยั่วๆหั่นวะ
นะครับ
โอ้ จวดจาดเลยครับพี่น้องอันนี้พอดีมา
มาพี่น้องมา
นะครับ คุยงานนะทำภารกิจ นะครับก็ถือว่า ระดับหนึ่งเนาะ
แต่ก็บ่ทันแล้วเลยจุดหนึ่ง
เหลืออีกจุดหนึ่งพี่น้องจังว่ากัน <laughs> ติดตามพี่น้องจังว่ากัน
ติดตาม
นี่ครับมื้อนี้ ชวนพี่น้องมากินข้าวกินปลานำกันเด้อครับผม นี่ครับพี่น้องมาเด้อ <laughs> สองเสี่ยวสายจ๊วด
อาหารย่อยง่ายที่สุดครับ
โอ้ ครับเบิ่ง
แซ่บ
แซ่บๆยั่วๆ โอ้ คือสิหิวคักหิวแน่เนาะ
อืม
ขี่อ้อมเมืองอยู่ว่าบักสามรอบ จังได้มาพ้อร้านนี้ครับนี่
นี่นะ เจอที่ว่า มันโอเคก็ได้
<laughs> มันโอเค
ที่อ้อมเมืองจนถึงตำรวจเป่าปาก
<laughs> อันใดก่อน
เมื่อกี้ ตำรวจเป่าปากพี่น้องเอ้ย
เป่าย้อนหยัง
ตั้งด่านเลย
โอ้ตั้งด่าน โอ้ก็ธรรมดาละ
มาเบิ่งเด้
เออ
คนขี้ไหลว่าไปอย่างนี้
เขาสิ ตรวจคนผู้ให้บ่ <laughs> พ้อบ่ล่ะ
อืม
โอ้
แต่บอกไว้มันดังดีเด้อ
โอ้แสดงว่าปอด ถูกเป่าจนปอดตัวนี่
มาพี่น้องมาแซ่บแซ่บครับ
นะ
ลมเย็นเย็น
เบิ่งแหน่กินผู้เดียวแม่พี่น้องอาหารหาอย่าง เอาอีกบ่อีกอย่างบ่
ว้าว
ซัดผู้เดียวแหมมึง แสดงว่าหิวคักไอ้นี่
อืม คิดอยากจะโดนเลย
แต่ว่าจังซี่ก็คิดฮอดลูกชายนี่ปิงๆเลย
อืม
กินดีวะ
เขาอยากเลือก
ครับ
มืออื่น
โอ้ลมแฮง
จะมี มืออื่นปิงปิงไม่ได้มากครับเพราะมืออื่น ภาคกลางวัน ปิงปิงเขาจะ จัดฟุตบอล เขามีจัดฟุตบอลเตะทุกปี
ปิงๆจะไปเตะบอลนำเขาอ่ะ
เขาเป็นเนี่ยสปอนเซอร์เป็นอะไรพวกหาสปอนเซอร์นะ
โอ้โหดแต่ว่า
เขาไม่ธรรมดาเนี่ย
ปิงๆหน่อย
และตอนแรก สวดมนต์ข้ามปีปิงปิงก็จะซื้อ ของขวัญอะไรไปให้เพิ่นจับว่าใดของผู้ใดปิงปิงเฮ็ดทุกปีนะครับเด้อ
โอ้
เห็นจังซี่เขา
บ่ธรรมดาตัวไอ้นี่
แม่น
งานชุมชน
อืม
ก็ธรรมดามื้ออื่นคือกันละเฮาก็สิกิจกรรมอยู่ชุมชนก็สิไปร่วม
ช่วยเขา ครับ แม่นแต่ตอนบ่ายก็มา
โอ้เฮ็ดงานได้หลายๆอย่าง โอเคล่ะ
อืมแซ่บ
ฮะแซ่บคัก
ว่าสิสั่งเนี่ย อีหยังก็ เอิ้นอีหยังคือภาคเหนือแมวแมวแมวว่ะยอดแมว
เออผัด
แซ่บอยู่เด้
ยอดมะระยอดแมว
นั่นแหละเขาเอิ้นยอด
นั่นล่ะอันนั้นแซ่บ เบิ่งครับเบิ่ง
เอาพี่น้องนะ
ชัว มันคือซอยจุบ่
อืม คนละอย่าง
คนละอย่างเนาะ
แซ่บอยู่ร้านนี้ การันตีเลยครับ
ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคครับ เนี่ย รังไข่เนาะ อันนี้เขาเรียกรัง
ต้มพวงไข่
ต้มยำรังพวงไข่รังไข่นี่นะครับนี่
รังไข่หรือพวงไข่
เนี่ยน้ำกันครับ แซ่บอยู่
โอ้
ใส่พวงนมด้วย
<laughs>
<laughs>
ใส่พวงนม จั่งใด <laughs>
ใส่พวงนม อาหารที่ย่อยง่าย
น้องเบิ่งเอาครับเบิ่ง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  ตอนนี้ครับ เสือใส่เกลือ ลมก็แรงครับตอนนี้
อยู่
โอ้ย เอา มา โซยกินนำกัน กินไปพร้อมโซเลกันไปนำครับเบิ่ง พี่น้องครับโอ้ย
ไม่ใช่ขาว แซ่บเลย
ถือว่ารสเด็ดเด้ รสชาติโอเคเลยร้าน
ฝีมืออยู่ร้านนี้
ถึงร้านอยู่
แซ่บแซ่บ
สมกับอยากอยู่ อากาศหนาวๆต้องกินอาหารแบบนี้ครับ
ฮ้อนๆอันนี้ฮ้อนดนอยู่
ว่างหัน สดเข้าไป กับข้าวทิม
เดี๋ยวบัก
<laughs> มันร้อน
มันบูดมันบูด
<laughs>
เพราะเขาต้ม เอาบ่
บ่
เดือนนึง
นะครับ ถือว่าผ่อนคลายครับมื้อนี้เมนู สองเสี่ยวสายจ๊วด
เมนูที่ย่อยง่าย
เมนูเด็ดเลย
ต้มยำ พวงไข่ แซ่บอยู่ครับพี่น้องฮ้อนๆอันนี้ผักกระเฉดไข่เค็ม
เอามากินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้อง
มื้ออื่นจึงจุ ครับ
ถือว่ามื้อนี้ก็ พี่น้องที่ ก่อนปีใหม่เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเดินทางก็ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยครับ
ปลอดภัย ฮอดบ้านไปมันก็
นะครับโดยสวัสดิภาพทุกคน
วันนี้30ใช่ไหม
ครับ
คืนนี้ก็ยังมี พี่น้องเดินทางอยู่เลย
โอ้อันนี้ก็แซ่บแม่น
แม่น
ถือว่าโอเคเลยกุ้ยช่าย แซ่บ โอ้ เมนูสองเสี่ยวสุดยอดเลยครับ
เอาเลย
เดี๋ยวมางวดรุ่นมากินร้านนี้ล่ะโอเคเลย
เนาะ เก็บดูครับดู
มาครับพี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยแต่แซ่บเมนู
สมความอยากบ่
เยี่ยมเลย
อันนี้
พอยามใดกินยามนั้น
นี่
บ่กินก็อยู่บ่ได้ กองทัพเดินด้วยท้อง
ข้าวยังนี่
ข้าวเที่ยงแล้วแลง
ข้าวเที่ยงแล้ว
เด้อ
นี่เบิ่งนี่พี่น้อง
ต้นเนาะ
เอ้ย
โอ้
นี่เลย นี่เลยไข่ เอาไข่
ว่าโอเค รสชาติเมนูอาหาร
พวงไข่
นะครับ กินไปนำ สู้กันไปพร้อม
อันนี้กุ้ยช่ายขาว
ขายดีป่ะ กุ้ยช่ายเนี่ย แซ่บใช่ป่ะ บ่แซ่บเด้ร้านนี้ มาตรฐาน
แต่เต้าหู้ กุ้ยช่ายขาว เต้าหู้ หมูสับ ไข่เค็มเด้
เรือเนี่ย โอ้ ปลาเค็มนี่
นี่ปลาเค็ม
นี่ อันนี้ก็แซ่บ
เนี่ย กระเฉดปลาเค็ม
เนี่ยมักนี่
พี่น้องเบิ่ง มีแฮง สดฮ้อน ผ่าน ร้านนี้ถือว่าผ่านพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เยี่ยมเลย
อยู่ใน
รสนะครับ
ตัวเมืองร้อยเอ็ดครับผม
บ่คักใจ เอ้า พี่น้องครับ ถือว่ามากินข้าวแลงนำกันเด้อ ทักทายกัน หลังจากไปคุยงานนะครับ ก็ถือว่าโอเคลงตัวแล้ว ต่อไปครับ ครับ เข้าบ้านพัก เดี๋ยวมีหยังก็ให้พี่น้องได้ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้สองเสี่ยวสายจ๊วดมากินข้าวคุยจากันกับพี่น้องทักทายกันนะครับ กับเมนูหลากหลายครับ ขอให้พี่น้องได้มีความสุขหลายครับ ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศนะครับ มื้อนี้ บ่มีหยังหลายดอกครับ สองเสี่ยวสายจ๊วดมื้อนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศในการกินข้าวนะครับ
เดี๋ยวสิว่าหายไปไสคือบ่ไลฟ์สด
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ จั่งว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ